เขามีบอกเลยว่าชุดละหนึ่งร้อยบาท สวัสดีท่านเนนก่อนค่ะ
ร้านนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
ใส่ใส่เหรียญทำบุญ ใส่แบงค์ทำบุญค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีสวยๆ
จับ ค่ะ ป้า
วันนี้อยู่ที่วัดอะไรคะรู้ไหม วัดไร่ขิง ขี่คอไหว
ดูข้างบนสิ
<laughs> ข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีอะไรเต็มเลยดูสิมีอะไรห้อยเต็มเลย
โคมแดง
นี่แม่ดูในนี้สิ
อืม สงกรานต์ไงลูก
เนี่ยเขาให้หยอดนะเนี่ย
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ห้าม อ๋อ ทำบุญตามกำลังศรัทธาค่ะ สูงเนาะ
อยากทำบุญอ่ะ
ยีราฟตัวสูงมากเลย
อยากทำบุญนะเขาเลยมีบันไดให้นี่
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
นี่เลยเหรอ
ก็เป็นแบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ใช้มือลูบห้ามใช้ไม้ตี
อยากให้อาหารปลา
ป่าเราไปให้อาหารปลาทางนู้นกันดีกว่านะเด็ก
โอเค จับมือหิง กวางช้างเหรอ
ๆ เอาเป็นขนมปังให้อาหารปลาเนาะ
กวาง
หนูอยากให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ใช่แต่หนูต้องไปดูก่อนว่าจะให้ปลากินแบบไหนขนมปังหรืออาหารอะไรแบบนี้
ได้สิ
มาม่า
เอาสองแถวค่ะ
ใช่
อ่า สองแถวค่ะ แถวละสิบห้าบาท เอาไปสองอันลูก
หยิบได้เลย
ค่ะ ไปเลย ไปทางนู้นไปทางนู้น
เอาอันนี้เลยสวยจ้ะ
อ่าไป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  พาผิงอัน <laughs>
จ้า
เออ เอาเลย พิงเร็วช่วยกันเร็ว เดินแรงๆหน่อย เออ นี่ ให้เด็กๆได้มาส่งน้ำพระนะคะ น้องพิงทำไหมลูก
หนูจะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะน้องต้าทำเองได้นะ มาม่าส่งด้วย เขาก็
ขายเพียงไม้ละสามบาท ไม้ละสามบาท สามบาทเท่านั้นครับสำหรับท่านใดที่เดิน
หนูเอาสีเขียวหนูกับยายเอาสี
อันนี้ทุเรียนห่อร้อยอะมั้ง แล้วเอาข้าวเหนียวดำไม่เอาเนาะ
เหนียวดำอ่ะ
ยายเอาใบเตยเหรอ โควุ้น อันนี้เป็นขวดลิตรเลยนะ เอาขวดไหมลูก ขวดเบลเลอร์เลยนะวิชุดเด็ก ชุดละเท่าไหร่ สองร้อย งานวัดไร่ขิงก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะ
ด้วย
มีซาบีน่า นี่ gift shop ยี่สิบบาทนะ ถูกมาก เรามาใหม่นะคะลูก โอเคไหม
โอเคค่ะ
<laughs> เดินยังเซ ไว้คนไม่หนาแน่นมากไงแบบ